แรงมาก
ก็คือ
เออก็ใช้ถือไมค์ไปเลยเอ้ามา
เออประมาณ
กันเองกันเอง
ขอบคุณมากครับน่ารักที่
ครับ
ใช่5 4 3 2
อ่ะหลังจากเดินสายงานแต่งเยอะเป็นไงบ้างครับคุณ
จริงไม่มีได้พักเลยค่ะ
อ๋อเออเอ๊ะผมก็ไม่เดินพี่เกตนู่นเดินเยอะ
อ๋อเหรอ
เออพี่เกตนู่นเดินเดี๋ยวผม
อเล็กไปเจมคนเดียว
ไปเจมส์เดี๋ยวไปแต้วอีกคน
เออ
อืม
อ่ะงั้นถามเรื่อง
แล้วเป็นไง เขาประกาศเลยนะพี่เกดอ่ะ
งานแต่ง
พี่ชายเราประกาศทุก
ว่า
เราว่า
คน ใครแต่งปุ๊บเขาเปย์ปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
น้อง เออเสียพร้อมเปย์แล้ว
เท่าไหร่เชียว จะให้สักเท่าไหร่เชียว
ไม่เราคาดหวังจากเขาเท่าไหร่ก่อน
ไม่เคยคาดหวังอะไรจากเขาอยู่แล้ว ขอแค่เขาแบบยินดีกับเราเราก็ดีใจแล้ว ยังเดี๋ยวพูดเหมือนแอลแล้วพูดเหมือนแอลแล้วยัง
อยากอุ้ย เออ
แต่เขาเป็นลูกชายร้านทองเลยนะ
ครับผม ผมก็มีรู้จักร้านทองอื่นอยู่ไม่ได้รู้จักแค่เจ๊กุ้ง
เออ มันพอเป็นอย่างเงี้ยหลายๆคนก็มองว่าเอ้ยมันเหมือนกดดันเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันแบบเหมือนเป็นคู่ต่อไปที่ต้องโดนเพ่งเล็งแล้วแหละเอาง่ายๆ
อ๋อไม่เราก็ ไม่มีใครกดดันเราได้หรอกครับ
อ่า
ถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีแผนอะไรยังไงตั้งใจจะทำอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆต้องดีใจกับเจมส์กับโฟมด้วยงานน่ารักมาก เป็นไง
อ่าจบเออ
เป็นไง เจมส์งานน่ารักมากแล้วสนุกมากจริงๆโบขาพลิกไปเลยอ่ะ
เขาดูเหงาๆไหมวันนั้นเห็นหลาย ๆ คนก็ไปเป็นคู่เป็นคู่เขาไปคนเดียว
ใครพี่เกตเหรอ
พี่ชายเรา อะ
ไม่เขาเป็นคนที่ หาความสุขได้กับทุกๆจุดอยู่แล้วพี่เกต
แล้วเรา แล้วคู่เราเหมือนกันโบก็สร้างมีมทุกงานเหมือนกัน
ใช่ก็สนุกมากคือแบบไป entertain แขก โบก็คือไป entertain แขกหนึ่งเป็นแบบแสดงโชว์หน้าเวทีอะไรอย่างงี้เพราะว่า
เป็นนักโชว์มา
ใช่เพราะว่าแขกทุกคนค่อนข้างช่วงแรกไงเขาอาจจะเขินๆอายๆกันอยู่ก็เลยโบก็เลยต้องแบบ feel เปิดฟลอร์นิดนึง เขาชอบเต้นอยู่แล้วเขาสนุกอยู่แล้ว
แบบนี้มันเหมือนทำการบ้านไปหรือเปล่าเผื่อว่าถึงคิวเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีอะไรแบบ เซอร์ไพรส์แตกต่างจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดในอนาคตถ้าเกิดว่ามี
แต่ก็ไป entertain คุณแม่ด้วย
ใช่ครับคุณแม่แม่โบไปด้วยครับผมแต่แม่ก็มีเพื่อนคุยเยอะแม่ก็มีเพื่อนคุยเยอะ
เห็นคลิปที่หลายๆคนแบบแซวที่น้องโบพาคุณแม่ทำท่า twerk อะไรอย่างเงี้ยวันเกิด
วันเกิด
อ๋อวันเกิดแม่ผม ก็ ไม่อยากจะเชื่อสายตาเหมือนกัน
มันยังไงมันเกิน
ที่เห็นคุณแม่ทำ
ไม่ได้อยากจะเชื่อสายตาว่าโบสอนแม่นะแต่ไม่อยากจะเชื่อว่าแม่ก็ทำ เพ
มันเกินความคาดหมายไปเยอะไหม
ราะจริงๆ ก็ เราคือเห็นหลายๆอย่างคือตั้งแต่คบกับโบอ่ะ ผมเห็นหลายๆอย่างจากครอบครัวผมที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน จากสมาชิกในครอบครัวจากคุณพ่อคุณแม่เงี้ยก็เห็นหลายๆอย่างที่ปกติเขาไม่ทำแบบนี้นี่หว่า ปกติเขาขี้อายนี่หว่าอะไรเงี้ยทำไมวันนั้นถึงแม่โอ้โหเห็นไหม ปั๊บปั๊บปั๊บในการน้องเกล
แล้วแฟนเราไปละลายพฤติกรรมแม่เรายังไง
เขาก็อาศัยจังหวะชุลมุนแบบผู้ใหญ่กำลังสนุกกันอยู่อะไรเงี้ยเขาเข้าไปมาอันนี้อะไรเงี้ย
เออได้ถามคุณแม่ว่าเป็นไงบ้างหลังจากไวรัลนั้นไปอะไรอย่างเงี้ย
เลิศ
คือวันนั้นแม่ไม่เมื่อไม่นานมาเนี่ยคือแม่ผมอายุเยอะเนาะเข่าเริ่มไม่ดีเพิ่งไปฉีดยามา
ลองประสิทธิภาพยาหรือเปล่า
จริงๆ ก็คือลองยาผมว่าเนี่ยคือลองยาแม่ก็อาจจะอยากลองยาด้วยเอาใหญ่เลยวันนั้นบอกไม่เจ็บเลยไม่เจ็บเลย
ลองยา
ผ่านมา10 วันเมื่อเช้า
โอ้ย
โอยเหรอ
เริ่มปวดเข่าแล้ว
โอ้ย
คุณแม่ว่าได้ดู feedback บ้างไหมคะเพราะว่าหลายๆคนก็ชื่นชมว่าคุณแม่ก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ก็คงจะมีได้ดูบ้างแหละครับแม่ก็เป็นคนชอบท่องโซเชียลอยู่เขาก็คงตลกกับสิ่งที่ คลิปเขาอ่ะมันตลกอ่ะ เหมือนนี่เลย10 วันผ่านไป
อันเนี้ย
โยนเดี๋ยวนี้
อ๋อขอโทษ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 
เออ
อ่ะหลายคนจะบอกว่าเหมือนโบก็คือเข้าได้กับครอบครัวเราแบบ
เรียกว่าไม่ใช่แค่ครอบครัวเล็กหรอกครับเขาคือเขาก็ฮะ
เหมือนเราเป็นคนนอกไหม เหมือนเราเป็นคนนอกแทน
เออ <laughs> ใครลูกแม่ แต่ว่าก็เรียกว่าโบเขาเป็นคนที่สนุกสนานอยู่แล้วเนาะเขาก็เข้าได้กับเขาอยู่ในสังคมไหนก็ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ เรียกว่าเขาเป็นคนที่ เขาชอบเห็นคนอื่น มีความสุขอ่ะเขาก็อยากตัวเขาจริงๆก็ตลกอยู่แล้วด้วยแล้วแบบประกอบกับการที่เป็นคนชอบแบบ entertain ชอบให้คนรอบข้างมีแต่รอยยิ้มอะไรเงี้ยมันก็เลยเรียกว่านี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของโบที่ทำให้เล็กประทับใจในตัวเขา
ดีใจไหมที่แฟนเราคนรัก
คนรักขนาดนี้
คนรักไปไหนคนก็รักอะไรอย่างเงี้ยคนก็ชม
เอ็นด
คูนเอ็นดูคนเอ็นดูคนจะเอ็นดูเพราะว่าเนี่ยเรียกว่ามันคือ basic ของนิสัยของโบที่แบบอยากให้ เขาไปอยู่ตรงไหนก็อยากให้คนรอบๆ happy อะไรเงี้ย
แต่หลังๆมาเขาก็ไปสุดสุดทุกทางเหมือนกันนะเวลาแบบนี้แต่ละ เขาเรียกว่าแต่ละเหตุการณ์เลยอ่ะ
เหมือนไปที่ไหนก็สร้างมีมอะไรเงี้ยสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมา
ขยัน
คือใหม่ใหม่เชิญงานเนี่ยเขาเยอะไหมแต่ละวีคอะไรเงี้ยเพื่อนคนนั้นจะชวนปาร์ตี้
เออ มีใครเจาะจงมาไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าวันหลังต้องจ้างละ เรียกว่าหลังบอกเบบีคิดค่าตัวหน่อยไหม
อ๋อ เออ
แบบชวนไปงานแต่งรู้เป็นเพื่อนแต่ว่าเราไปแล้วเราเหนื่อยนะ
เออ ต้องมี rate ราคาไปงานแต่งด้วยเหรอ
ก็มีเลท
rate ราคาไปงานแต่ง
เออ
โบอาทิตย์หน้ากูแต่งว่ะ
เออ
เดี๋ยวส่ง proposal ไป
อ๋อมันจะได้ว่า
ภูมิใจไหมคะภูมิใจในตัวแฟนเราไหม
ก็ภูมิใจรู้สึกว่า คนแบบนี้หาไม่ได้ง่ายๆ หายากนะ
หายากสิ
อ่า
หายากมากคือแบบเป็น rare item สุดๆอ่ะแบบสวยตลก
เออ
ร้องเพลง
เออ
เดินแบบ
แสดงว่าเราโชคดีมาก
อะไรอีกอะไรอีก
ใช่แต่ไม่แต่ผมเองก็มี ผมก็ทำอาหาร
ๆ
หล่อ
เออ
เออ
อันนี้
ถ่ายรูปได้
เออ
จัดแจงเก่งอะไรเงี้ยผมก็อบอุ่นอยู่
อ่า
แต่เราเขาก็โชคดีเหมือนกัน
โชคดีทั้งคู่
เออ
โชคดีที่ได้เจอกัน
เออ
อันนี้ถามมาแล้ว
อันนี้เราไม่ได้บอกใช่ไหมเราอวด
แสดงว่าเหมือนคนเหมือนกันจะได้เจอกันอะไรอย่างงี้ถูกปะ
เสมอกัน
ใช่ นั่นแหละครับผม
อ้างเลยนะปีนี้จะได้ลุ้นไหม ปีนี้จะได้มีโอกาสลุ้นไหม
ก็เดี๋ยวจะมีละคร on ครับผมปีนี้ก็ยังไงฝากด้วยใช่
ไปละครเลย
ไปละครเลย
ใช่ไหมพูดถึงเรื่องละครเนาะ
แหมอาเล็ก
ก็ไม่รีบ
<laughs> ยังไม่รีบครับผมก็ จริงๆเราก็อยากให้น้องได้ทำงานเต็มที่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆมันเหมือนแบบสมมติคนกำลังมาเรือกำลังมาเราจะเอาไม้ไปขวาง คือไม่ได้หมายความว่าการแต่งงานจะเป็นการขวางแต่ว่ามันก็คือเราต้องจากเราก็ต้องแบบ เอาเวลาที่เราทุ่มเทกับงานมาเพื่อแบบเตรียมพร้อมอะไรเหล่านี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็อยากให้น้องได้ทำงานเต็มที่ก่อนแล้วพอเดี๋ยวเราเริ่มมีเวลาค่อยมาจัดแจงอะไรพวกนี้กันครับผม
แล้วเวลาไปงานบ่อยๆเนี่ยเขามีแบบว่ากระซิบเฮ้ยแบบนี้มันน่ารักดีนะงานแบบนี้มันน่ารักดีนะอะไรเงี้ยมีไปเปยไว้บ้างไหม
ก็มีทั้ง DM แบบส่งมีแบบส่งให้กันดูบ้างว่าแบบ ว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเร็วๆนี้แต่ว่ามันก็คือ เป็นการคุยกันในสำหรับคนที่คบกันเก็บข้อมูล
เก็บข้อมูล
อ๋อเริ่มมีแบบงานให้ดูอะไร
ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยอะไรอย่างงี้
ก็มีแล้วใช่ไหม
ใช่ โอ้ได้ละได้ละใช่ไหมโอ้แบบประมาณว่าแบบโอ้ได้ละได้ละเอามือถือลงละเนี่ย
ก็เลิศ ยังไม่เอาลง
<laughs>
ขอย้อนไป moment โฟมเจมนิดนึงวันนั้นบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคนก็ชมอย่างที่บอกว่างานน่ารักมากเขาแบบใส่ใจทุกรายละเอียดยังไง
คือเล็กรู้สึกว่ามันน่ารักมากด้วยความ ด้วยเรื่องราวของคนทั้งสองคนนะคือไอ้บรรยากาศอะส่วนหนึ่งบรรยากาศมันก็คือน่ารักอยู่แล้วแล้วอากาศก็ดีทุกอย่างมันลงตัวอะไรเงี้ยแต่ว่าเล็กว่าด้วย คนสองคนเนี่ยเจมส์กับโฟมที่เขาแบบจัดงานขึ้นมาแล้วในภายในงานก็มีแต่คนที่พวกเขารักแล้วก็คนที่รักพวกเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยเล็กเลยรู้สึกว่ามันเป็น ภาพความทรงจำที่ดี หวังว่าเล็กคิดว่ามันคงเป็นภาพความทรงจำที่ดีมากๆของเจมส์กับโฟมแล้วก็ของแขกในงานทุกคนด้วยก็เลยรู้สึกว่าเออน่ารักจังเลย ดีใจทั้งคู่มากจริง
โอเค
โอเคนะโอเคจ้า
ขอบคุณค่ะ
ๆครับ
insert
เดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จขอยกขอบ
ไป